ค่ะสำหรับภาษาไทยในวันนี้นะคะ ก็เดินทางมาถึงการเรียนรู้เรื่องของตัวสะกดมาตรากลหรือว่าแม่กนแล้วนะคะ แล้วแม่กนนั้น จะมีตัวอักษรอะไร มีเสียงอย่างไร เดี๋ยวเราจะได้ไปเรียนกันนะคะ ก่อนที่จะไปเรียนกันนั้น คุณครูมีบทเพลงหนึ่งบทเพลงมาฝากให้นักเรียนก่อนค่ะ เป็นบทเพลงเกี่ยวกับมาตราแม่กนนะคะ ถ้านักเรียนฝึกร้องไป แล้วร้องได้ก็จะทำให้นักเรียนสามารถจดจำตัวอักษรที่อยู่ในมาตราแม่กนได้ดีขึ้นนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปร้องเพลงกันก่อนค่ะ
เด็กทั้งหลายจงจำให้ดี เพราะวันนี้มีมาตราแม่กน ที่จะสอนเด็กๆทุกคนนะ จงตั้งใจเรียน เนนลิงหนูผู้หญิงจุฬา เรือนันนาเป็นตัวสะกด ให้จดจำเป็นคำไทยใน มาตราแม่กน เช่นดินสอนอหนูตรงมาตรา คำต่อมาอาจารย์ประวาน พยาบาลทำบุญสัญญาสะกดไม่ตรงมาตรา
เอาละค่ะ วิชาภาษาไทยนะคะ ก็เดินทางมาถึงเรื่องของมาตราแม่กนหรือว่าตัวสะกดแม่กนกันแล้วนะคะ แม่กนนะคะ หรือมาตรากนก็คือคำที่มีเสียงนอเป็นตัวสะกดคำที่มีเสียงนอเป็นตัวสะกด แน่นอนค่ะ เมื่อเป็นเสียงนอใช่ไหมคะแน่นอนย่อมจะต้องมีตัวนอหนูเป็นตัวสะกด ยกตัวอย่างเช่นคำว่า ฝน บ้าน เพื่อน หวาน เรามาดูกันนะคะ อย่างฝน ฝอโอนอฝน ฝนนี้นะคะก็คือหยาดน้ำเม็ดเล็กๆ ที่เกิดจากก้อนเมฆตกลงมาจากฟ้านะคะ เราเรียกว่าฝน เห็นไหมคะ ฝน ฝอโอนอฝน ก็มีนอหนูอยู่ในตำแหน่งตัวสะกด ก็คือมีเสียงนอนั่นเองคำว่าฝนจึงอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กน ต่อมานะคะคำว่าบ้าน บ้าน บ้านนะคะก็คือสิ่งปลูกสร้าง เอาไว้อยู่อาศัย สะกดว่า บ อา น บาน ไม้โท บ้าน เห็นไหมคะคำว่าบ้าน นอหนูก็คือ พยัญชนะที่อยู่ในตำแหน่งตัวสะกด คำว่าบ้านจึงเป็นคำในมาตรากล แต่ว่านะคะ คำในมาตรากลนั้นไม่เฉพาะแค่ตัวนอหนูที่เป็นตัวสะกดเท่านั้นค่ะ เรายังมีพยัญชนะตัวอื่น ที่เป็นตัวสะกดแล้วอยู่ในมาตรากลได้อีกนะคะ นั่นก็คือ ยอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง แล้วก็ลอจุฬา ถ้านักเรียนเห็นพยัญชนะเหล่านี้นะคะอยู่ในตำแหน่งตัวสะกดของคำใดก็แล้วแต่ คำเหล่านั้นก็คือคำที่อยู่ในมาตรากลนั่นเองค่ะ ออกเสียงตัวสะกดเหมือนมีเสียงนอเป็นตัวสะกดเป็นเสียงสะกดนั่นเองนะคะเช่นคำว่าเหรียญหอรอเอียยอเหรียญเห็นไหมคะมีตัวยอหญิง ยอหญิงในที่นี้จะออกเสียงเป็นเสียงนอสะกดค่ะ ต่อมาคำว่าคุณ คออุนอคุณ นอเนนตัวนี้ก็ทำหน้าที่เป็นตัวสะกด ในมาตรากลออกเสียงเป็นเสียงนอเหมือนกันค่ะคออุนอคุณ ต่อมานะคะคำว่าตาล ตออารอตาลลอลิงอยู่ในตำแหน่งตัวสะกด เพราะฉะนั้นรอลิงตัวนี้ก็ออกเสียงเป็นเสียงนอเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นคำว่าตาลจึงอยู่ในมาตรากลนะคะนอกจากนี้ตัวอย่างถัดไป เนน นอเอรอเนนนี้นะคะเนนก็คือ พระนะคะที่มีอายุน้อยกว่า20ปี เราก็เรียกว่าเนนค่ะ เนนนอเอรอเนนเห็นไหมคะรอเรืออยู่ในตำแหน่งตัวสะกดรอเรือตรงนี้ก็ออกเสียงเป็นเสียงนอสะกดนั่นเองค่ะคำว่าเนนจึงอยู่ในมาตรากลหรือเป็นคำในแม่กนนั่นเองนะคะ ต่อมา สัตว์ชนิดนี้นักเรียนเคยเห็นไหมคะ วาฬ วาฬนั่นเองค่ะวาฬเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะอาศัยอยู่ในทะเลตัวใหญ่มากเลยค่ะ วาฬสะกดว่าวอ อารอวาฬ วาฬนี้นะคะนักเรียนก็จะเห็นว่ามีรอจุฬาอยู่ในตำแหน่งตัวสะกด รอจุฬาในที่นี้ก็ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดที่มีเสียงเป็นเสียงนอนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็คือตัวอย่างของคำ ที่มีพยัญชนะอื่นที่ไม่ใช่นอหนูเป็นตัวสะกดนะคะแต่ออกเสียงเป็นเสียงนอสะกดอยู่ในมาตรากลได้เหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูคำตัวอย่างอื่นๆกันอีกค่ะ ค่ะตัวอย่างคำในมาตรากลนะคะหรือแม่กลที่มี เสียงนอแล้วก็มีนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่าเพื่อนค่ะเพื่อนนะคะเพื่อนสะกดว่าพอ เอือ นอ เพื่อน ไม้เอก เพื่อนเขียนแบบนี้นี่เองนะคะเพื่อนนักเรียนเห็นไหมคะ เพื่อนก็มีนอหนู อยู่ในตำแหน่งตัวสะกด เพื่อนก็คือคนที่มีสถานะเท่าเทียมกับเรานะคะเพื่อนเพื่อนก็คือคำที่มีนอหนูเป็นตัวสะกด อยู่ในมาตราแม่กลนั่นเองค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ตัวอย่างคำในมาตรากลอีกตัวหนึ่งนะคะ ฟัน ฟันสะกดนะคะฟออะ นอฟัน ฟันนะคะก็คือกระดูกซี่เล็กๆที่งอกออกมาในปากใช้บดเคี้ยวอาหารค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าฟันก็มีนอหนูอยู่ในตำแหน่งตัวสะกด นี่ก็คือคำในมาตรากล คุณครูอยากให้นักเรียนจำให้ดีนะคะ ว่าคำในมาตรากลนั้นน่ะไม่ใช่เฉพาะแค่ที่มีนอหนูเป็นตัวสะกดเท่านั้นแต่ถ้านักเรียนพบเห็นคำที่มียอหญิงนอเนนรอเรือลอลิงหรือลอจุลา อยู่ในตำแหน่งตัวสะกดให้นักเรียนจำให้ขึ้นใจเลยค่ะว่าคำเหล่านี้ก็คือคำในมาตรากลที่มีเสียงนอเป็นเสียงสะกดนั่นเองค่ะ ต่อจากนี้นะคะไปพบกับคุณครูปลื้มได้เลยค่ะ
ต่อมานะครับนักเรียนเราจะมาดูตัวอย่างคำในมาตราแม่กนกันต่อนะครับจากที่นักเรียนเนี่ยได้รู้จักตัวอย่างคำมาตราแม่กนเนี่ยจากครูแหม่มมาแล้วเดี๋ยวนักเรียนเนี่ยมาดูจากครูปื้มกันบ้างว่าครูปื้มเนี่ยแกนำเสนอคำอะไรในมาตราแม่กนให้นักเรียนได้รู้จักกันคำแรกนะครับคือคำว่าถนนนะครับสะกดว่า ถอ อะถะหอโอ นอหนนอีกครั้งนะครับถอ อะถะหอโอ นอหนนถนนนะครับโดยถนนเนี่ยนะครับก็จะเป็นเส้นทางหลักนะครับที่เราจะใช้ในการเดินทางกันไปอย่างเช่นนักเรียนเนี่ยเดินทางมาจากบ้านมาที่โรงเรียนใช่ไหมครับก็ต้องใช้ถนนในการขับขี่นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาขับรถอะไรเงี้ยก็ต้องมีความระมัดระวังสวมหมวกกันน็อกในระหว่างที่อยู่บนรถจักรยานด้วยนะครับผมจักรยานยนต์ด้วยนะ ทีนี้ตัวอย่างคำในมาตราแม่กนอีกคำหนึ่งก็คือนิทานนะครับเดี๋ยวเรามาสะกดไปพร้อมกันนะครับ นออินิ ทออานอทาน นิทานอีกครั้งหนึ่งนะ นออินิทออานอทานนิทานนิทานก็จะเป็นเรื่องเล่านะครับผมไม่ว่าจะเป็น นิทานจาก ประเทศไทยแล้วก็นิทานจากฝั่งต่างประเทศนั่นเองโดยจะมีทั้งข้อคิดทั้งที่ดีแล้วก็ไม่ดีสร้างความเพลิดเพลินนะครับผม ช่วงกิจกรรมหาคำแม่กนมาช่วยกันหาเธอนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวอย่างคำกิจกรรมเนี่ยว่าหาคำแม่กนเนี่ยคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ อ่ะนักเรียนลองดูซิประโยคแรก ฉันช่วยพ่อล้างจานอีกครั้งฉันช่วยพ่อล้างจาน นักเรียนลองดูซิ ว่ามีคำไหนที่มีตัวสะกดลงท้ายด้วยแม่กน ลองดูสิครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันครับผม โดย คำประโยคว่าฉันช่วยพ่อล้างจานเนี่ยมีสองคำที่ตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กนนั่นคือคำว่าฉันอีกคำหนึ่งคือคำว่า จานนั่นเองครับ ทีนี้มาดูคำที่สองกัน พี่เขียนจดหมายถึงเพื่อน พี่เขียนจดหมายถึงเพื่อน ลองดูซิว่ามีคำไหนที่ตัวสะกดลงท้ายด้วยแม่กนหรือนอหนูนั่นเอง พร้อมแล้วไปดูเฉลยกันเลยครับ โดยประโยคนี้ก็จะมีสองคำเช่นเดิมโดยมีคำว่า เขียน และคำว่าเพื่อนนั่นเองครับ ทีนี้แม่กนน่ารู้วันนี้นะครับในคาบนี้หรือในวิดีโอคลิปนี้เนี่ยเราจะเน้นแค่นอหนูเป็นตัวสะกดเป็นหลักก่อนนะครับส่วน แม่กนที่ลงท้ายด้วยที่ไม่ใช่นอหนูเช่น ยอหญิงอะไรเงี้ยเป็นต้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันในคาบหน้ากับคุณครูปูนั่นเองครับผมโดยคำน่ารู้นะครับก็คือคำว่า หวานโดยคำว่าหวานนี่ก็จะเป็นรสชาติรสหนึ่งที่เด็กๆน่าจะชอบกินเนาะไม่ว่าจะเป็นอมยิ้มขนมและอีกคำหนึ่งคือคำว่าหว่านคือเวลาเราจะปลูกพืชปลูกผักปลูกดอกไม้เนี่ยเราก็ต้องหว่านเมล็ดลงไปในดินก่อนเพื่อให้เขาได้เจริญเติบโตนั่นเองอีกอย่างหนึ่งคือคำว่าซุกซนโดยคำว่าซนนะครับผมก็จะเป็นตัวสะกดที่ลงท้ายอยู่ในมาตราแม่กนนั่นเองครับ พวกเราซนกันหรือเปล่าครับถ้าพวกเราเนี่ยไม่อยากเป็นเด็กซนกันพวกเราจะต้องเป็นเด็กดีของคุณครูและของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับว่าเด็กคนไหนที่ยังไม่ได้ส่งงานชิ้นก่อนหน้าหรืองานที่ครูจะสั่งวันนี้ให้รีบทำตามและส่งด้วยนะครับ สรุปมาตราแม่กนกันตั้งแต่เราเรียนกันมาตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยมาตราแม่กนตรงมาตราคืออะไรตรงมาตราคือมีนอหนูเป็นตัวสะกดนะลูกแค่นอหนูอย่างเดียวนะ ทีนี้มาดูกันคำ สรุปแม่กนคือคำที่มีเสียงสะกดอยู่ในมาตราแม่กนคือคำที่มีนอหนูเป็นตัวสะกดหรือลงท้ายด้วยเสียงนอตรงตัวสะกดนั่นเองเช่นคำว่าหนอนเป็นต้นนี่ไง อันนี้คืออย่างเงี้ยเขาเรียกว่าตรงมาตราเพราะว่าตัวสะกดเนี่ยเป็นหนอหนูนั่นเองส่วนแม่กนที่ไม่ตรงมาตราเนี่ยเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าครูจะสั่งงานอะไรให้กับพวกเรา สำหรับงานในคาบนี้นะครับให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยหน้า166นะครับหน้า166นะครับใครทำเสร็จแล้วนะครับให้ถ่ายรูปให้ชัดเจนแล้วส่งที่ไลน์ห้องเรียนได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ